สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมียว
สวัสดีค่ะน้องอ้อมนะคะ
ค่ะเห็นไหมเอ่ยนี่วันนี้เรามาสีขาวโอโมทั้งคู่เลยนะคะ
วันนี้นะ
ในส่วนของคันนี้นะคะเป็น Suzuki Ciaz นะคะ เครื่อง 1.2 นะคะ เป็นตัว Eco Car นะคะ ปี 18 นะคะ คันนี้ตัว GLX นะคะ ราคานะคะอยู่ที่
39,000 บาทเท่านั้น
339,000 บาท
ไมล์ 40,000 โลเท่านั้นเองนะคะ
อ่าฮะ
อีโก้คาร์ไมล์น้อยมาก
ไม่น้อยมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าลูกค้ามองหา Eco Car ราคาไม่แรงนะคะ ผ่อนสบาย ๆ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
6,000 กว่าบาท อ่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์เนื่องจากว่าเป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ การ maintenance ก็ไม่ได้แรงเนาะ ตัวนี้อยากจะให้ลองเข้ามาดูนะคะ
ค่ะ ตัวนี้จะ minor change เรียบร้อยแล้วเป็นรุ่นใหม่เครื่องใหม่นะคะ ดูสิคะ
ดูกระจังหน้า
กระจังหน้า โอ้โห ล้อมรอบด้วยโครเมียม
ใช่
มันทำให้ดูหรูหรานะคะ โลโก้ของเขาจะเป็นคล้ายๆตัว S นะคะ ดูรถเป็นมิติ ดูหรู ดูแพงมากขึ้นนะคะ เอาไปเลย 339,000 บาท ผ่อนต่อเดือนแค่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วยางปีใหม่ ๆ ค่ะพี่
ตัวนี้จะได้แม็กไปด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะคะ อันนี้แม็กขอบ 15 นะคะ
อือฮึ
ด้านข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวเรียบร้อย
ค่ะ
ไม่ใช่มาซื้อ no name ข้างนอกนะคะ อันนี้ของแท้จากซูซูกินะคะค่ะ
ถูกต้อง
ส่วนมากคุณลูกค้าจะดูว่า eco car option น้อยนะคะ แต่ไม่ใช่เลยค่ะหนึ่งที่สำคัญคันนี้ได้ปีใหม่ปี 18 ได้โครเมียมเกือบทั้งคัน ดูมือจับประตูโครเมียมที่สำคัญมี keyless ด้วย
ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่ไฟท้ายของเขานะคะ มีรอยแตกรอยยับอะไรเลยนะคะ ถ้าดูทั้งสองฝั่งนะคะ สีเสมอกันนะคะ ไม่มีอันไหนใหม่อันไหนเก่ากว่ากันนะอ่ะมั่นใจได้อย่างหนึ่งแล้วว่าไม่มีการชนท้ายมานะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุด ก็คือถ้าลูกค้ายังขับไม่แข็งหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็ช่วยในเรื่องของการที่ว่าถอยได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เปิดท้ายให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ กว้างขวางนะ ส่วนของทางด้านท้ายกว้างขวางนะคะ แล้วก็นี่ข้างในเนาะ
อันนี้นะคะใช่
ให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ให้ดูก่อน
คันนี้รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูรอยอาร์ต
ใช่ค่ะ
เห็นน้องอ้อมเขาเปิดฝากระโปรงให้ ก็ดูได้เลย รถคันนี้เดิมจริงๆนะคะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำเพราะสังเกตได้ตากล้องจะซูมให้เห็นกระทั่ง
ถูกต้อง
<coughs> หัวน็อต
เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะเนาะกดปุ่ม
อ้อมเปิดแอร์
start นะคะ นี่
<coughs>
เปิดแอร์ให้นิดนึงเนาะ เห็นไหมคะว่าเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นภายในดำเนาะแต่ว่าไม่ได้แบบสีแบบทึบขนาดนั้นนะคะถ้าคุณลูกค้าเห็น นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดได้เห็นหมดทุกอย่างเลยในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้าเป็นคอนโซลดำนะคะตัดตัวสีเมทัลลิกเนาะนี่ตัดเอาให้ดูสวยงามนะคะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะช่องเก็บของเขาก็มีมาให้นะคะ พาดูเรื่อยๆเลยนะคะนี่ในส่วนตัวนี้นะคะเครื่องเล่น CD MP3 มีมาให้ครบให้พร้อมเลยนะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะไม่กินฝุ่นไม่อะไรนะคะเห็นไหมเอ่ยสภาพแล้วการทำความสะอาดเนี่ยคือมันก็ทำความสะอาดง่ายเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเลยเนาะนี่
มันสามารถที่สมมุติว่าเปื้อน่เป็นคราบเนี่ยเบาะพวกตัวนี้จะเป็นรถสมัยใหม่รุ่นใหม่สามารถที่จะซับน้ำเช็ดแล้วก็ออกได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนว่าเป็นเบาะกำมะหยี่เหมือนเมื่อก่อนนะคะการนั่งเนี่ยค่ะเหมือนคล้ายๆพวกรถแบบ
ใช ใช่ค่ะ ถูกต้อง อืม
เจ็บประมาณ 700,000 800,000 900,000 เลยนะเพราะว่าคุ้มค่ามากจริงๆถ้าเอา
อือฮึ
Suzuki Ciaz ไปนะคะเพราะว่า1เป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะคะแล้วก็เป็นรถตลาดนะคะขายไม่ตกหล่น
ค่ะ ใช่
สมรรถนะในการขับนี่ work มากช่วงล่างนี่เขาทำมาอย่างดีเลยนะคะการขับเนี่ยไม่ล่อนนะคะเขาจะเกาะถนนของเขาไม่มีปิวแน่นอนนะคะคิดดูแล้วกันว่าเหมียวสูง160ดูจากหัวเข่า
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
เหลือความกว้างอีกประมาณเกือบ2 คืบ เห็นไหมคะว่า
สุด
รถเขากว้างแล้วโอ่งโถงจริงๆนะคะจะมีแอร์ด้วยนะแอร์แยกได้เลยนะคะสำหรับซ้ายขวาที่คุณนั่งมีของเก็บสัมภาระให้เรียบร้อยด้านข้างก็มีที่วางแก้วแล้วก็เบ็ดเตล็ดนะคะส่วนเบาะตรงนี้ก็มีที่วางแก้วมือพับให้ด้วยเห็นไหมคะลูกค้าตอนนี้คุณผ่อน 6,000 บาทเนี่ยเราคิดจากฟรีดาวน์
อือฮึ
มองภาพไกลๆเลยนะคะคันนี้ปี
ค่ะ
2018 เป็นรถปีใหม่มากคุณใช้ไปประมาณ
ค่ะ
4-5 ปีคุณไปเปลี่ยนราคาก็ยังไม่ตกนะคะ ยังไงก็คุ้มกว่าส่วนเบาะอันนี้อย่างที่แจ้งเกริ่นไปบางคนโอ๊ยทำไมเบาะผ้าหรอเบาะผ้าตัวนี้ไม่เหมือนเป็นเบาะกำมะหยี่เหมือนเมื่อก่อนนะคะแต่อันนี้มันจะเป็นผ้าพื้นเสมอกันเลยนะแล้วเวลานั่งมันจะเหมือนไม่เหนอะหนะขาค่ะนะคะคุณผู้หญิงหรือผู้ชายบางทีบ้านเราเมืองร้อนเนอะชอบใส่ขาสั้นกันนะคะมันจะไม่เหนอะแจ๋วเลยบอกได้เลยเพราะพวกเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ตัวนี้ทำผลิตกันนะคะ
อือฮึ
ถ้าสมมุติมาไม่ได้มาไกลอยู่เชียงใหม่ขอนแก่นสุราษฎร์ที่ไหนทุกพื้นที่แค่โทรมาหามะเหมี่ยวหรือน้องอ้อมเราจะขับรถไปให้คุณลูกค้าดู
โอ้โหสุดยอด
นะคะเวลาคุณโอนจองคุณก็โอนจองเข้าบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ใช่บัญชีเซลล์
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวว่าเซลล์จะมุบมิบนะคะแน่น
มุกมิบแน่นอน
มุบมิบแน่นอนยังไงพี่ยังไง บอกไว้ก่อนว่าลูกค้าโอนเข้าบัญชีกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะเซลล์ไม่ได้สักบาทจะได้ก็ต่อเมื่อเราปล่อยรถให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ
<laughs> ใช่ นั้นวันนี้มะเหมี่ยวกับน้องอ้อมขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ